อ่ะเปิดเลยเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้
เสียงปานเด็กน้อยเนาะ <laughs>
มื้อนี้สิมาเฮ็ด
มันยังหนุ่มยังน้อยพี่น้องเอ้ย
ข้าวผัดแหนม
ข้าวผัดแหนม
แหนมเนาะส้มหมูหั้นแหละทางบ้านเอิ้นส้มหมูแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยสิเป็นแหนมหั้นนะ
โธ่
นี่ ห่อละสองพันบ่หน่อยๆบ่แม่
แม่นบ่แม่ ห่อละ
ห่อละห้าบาท
แม่นบ่เออประมาณ
แม่นบ่
ประมาณนั้นนะเจ็ดแปดบาทเจ็ดแปดบาทพู้นแหละ
ประมาณห้าบาท แม่นบ่
อืม
มันมีจักห่อวะ
เจ็ดแปดบาทพู้นแหละ
นี่ห่อ
สิบห่อ
เพิ่นสิห่อใบตองหนาๆเนาะแล้วก็มีแต่ใบตอง
เออ
โอ้ ตัวนี้
แล้วก็ใบตอง แล้วก็ถุง
โอ้ ทางในมีห่อถุงยางนำเนาะ
แล้วก็ มีใบยมเนาะ เป็นหยังเพิ่นคือใส่ใบยมแหม
เออ
เอามากินกับ
มากินกับบ่
อืม
เออแม่นหั้นแหละ
มัน
ถือว่าหลายอยู่เดะห่อสองพันแต่ข้อยซื้อตอนนั้นมีแต่ห่อส่ำส่ำนี้ <laughs> ส่ำนี้สองพันนั่นเออ
อันนี้สองพันเนาะ
เออ อันนี้หลายอยู่พู้น
ได้อยู่บ่ว่าห้าบาท
อันละสองพันอยู่ปากเซคันอยู่บ้านเฮาเขาบ่เอามาขาย
เอ้ยประมาณ บ่
เออ
เขาบ่ได้กำไรได้ เขาเอาแบบห่อน้อยกว่านี้
ประมาณ เจ็ดแปดบาทเนาะ
เออ ประมาณเจ็ดแปดบาท
สามพันน่ะสิบบาทเนาะ
อืม
เออประมาณเจ็ดแปดบาทนี่แหละ
แม่นแหละ
สิผัดบ่นี่กูว่ากูสินึ่งปลา
ประมาณแปดบาทเจ็ดบาท
หนึ่ง ก็หนึ่ง
ฮะ นึ่งก่อนบ่
ผัด
หรือผัดก่อน
ผัดก่อนเนาะทานใส่รส
เขาเจ้าก็ใส่บักพริกมานำ โอ้ ก็ก็
มันก็มีหมกพริกเนาะ
ผัดหลายเนาะ
ผัดก็คือข้าวผัดแหนมแหละมันคล้ายๆแหนมอยู่ไทยแต่ว่ามันบ่คือกันปานใด
ข้าวผัดแหนมหั้นแหละข้อยบ่เคยเห็นบ่เคยกินจักเทื่อ
แซ่บอยู่บ่วะ
มื้อนี้สิผัด
อีแม่ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะแม่
อืม
ผัดให้ครอบครัวกินเนาะเพราะว่า
โอ้
บ่เคยกิน
มีแต่สูตรบ่เคยกินพี่น้องเอ้ยก็เอามาเฮ็ด
แต่ว่าข้าวผัดแหนมเป็นสิ่งที่ข้อยมักที่สุดในโลก
อีหลี
เออ
โอ้
เบิดในข้าวผัดนี่มักผักมักผัดแหนมนี่แหละที่สุด
บ่ มันมีรสชาติจั่งใดวะ
มันแซ่บ
ส้มส้มนี่บ่
มันแซ่บแล้วก็ มันแซ่บหั้นแหละ
<laughs> เบิ่งสิแซ่บหรือบ่แซ่บสิลองชิมมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่เคยกินจักเทื่อ
ต้องหั่น
เอ้ยแม่เจ้าหวัดดีแล้วบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อ
มื้อนี้ก็เป็นห่อข้าวแม่นบ่วะ
ห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้มเนาะ เดือนสิบพี่น้อง
แล้วเดี๋ยวนี้เด็กข้าวต้ม
ห่อข้าวต้มเดือนสิบเดือนสิบลาว
ข้าวนม
คันเป็นเดือน สิบแท้แท้เดือนแท้ๆมันก็เป็นเดือนเก้าหั้นล่ะ
เดือนสิบเพะนี่ห่อขนมหมก
เดือนสิบเพ็งนี่แม่นแล้วบ่ ห่อขนมมุกบ่
อืม
นี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปใส่บาตรมื้ออื่น
ไว้ใส่บาตรมื้ออื่น
นี่แหนมเฮาก็หั่นเนาะเพราะว่ามันติดกันอะนะถ้าอยู่พุ่นเพิ่นก็อันนี้ขยำขยำ
ขยำซื่อๆบ่
ออก เพราะว่ามันบ่ติดกันปานใดหั้นนะอยู่พุ่นอยู่นี่มันติดกันแน่
เออ
เห็นบ่
แหนมบ้านเรานี่มันแซ่บบ่จ๊ะ
เดี๋ยวสิใส่แครอทนำ
กล้องก็อาจจะมืดๆแหน่หน่อยหนึ่ง
นี่ได้เวยตำแจ่วไว้จ้ะ
อันนี้เราก็ใส่แครอทนำเนาะพี่น้องให้มีสีสันแต่ว่ามะเขือเทศบ่ได้ซื้อมาเนาะ
หั่น บ่ได้
ก็ได้สิใส่มะแครอทนำ
อืมแครอทนี่ก็บ่าวน้อยก็บ่ได้สู่กินบ่มักและบ่เคยกินพี่น้องเอ้ยก็บ่แม่นว่าบ่มักดอกแต่บ่ได้สู่กิน
เฮ็ดบ่เป็น
เอ้อจักสิเอามาใส่อิหยังเนาะอีแม่ก็บ่เคยเฮ็ด
ใส่อ่อมปลา
<laughs> ใส่อ่อมปลาบ่แครอท <laughs> เอื้อยเอื้อยเพิ่นมาเพิ่นก็เพิ่นซื้อมาเฮ็ดอาหาร
ใส่อ่อมปลาอ่อมหมู ใส่ได้บ่วะ ก็สิใส่ได้คือกันล่ะมั้ง
ใส่อิหยัง
อ่อมปลาอ่อมหมูนะ
โอ้
แม่นบ่
บ่รู้คือกันแหล้ว
ก็สิได้หั้นแหละมันกระโดดมันก็บ่มันสิเหม็นจั่งใด
น้องมันก็คือผักซื่อๆนี่แหละเนาะ
ทางนี้ก็อีแม่เลาใส่ขี้ปลาเนาะอีพ่อพยายามมองมาพี่น้องเอ้ยได้น้อยหนึ่งได้บ่หลายมื้อ
บ่เออสินะ
สินึ่งสินึ่งปลาบ่แม่
อืม
เอ้านี่เนาะ
นี่เด้
ตัวนั้นเด้
ตัวนี้ก็สิเอาใส่กันเลย
โอ้สินึ่งปลากินแลงนี่บ่
อืม
เออนึ่งปลาดุกนำแล้วก็ปลาดุกนาบ่แม่
อืม
หรือปลาดุกพันธุ์
ปลาดุกนาพ่อมันใส่หม้อมา
โอ้แม่นแล้วปลาดุกถูกมอง
แต่ลูกอีพ่อถึกมอง
เออถูกมองอีพ่อ
ปลาดุกอีพ่อใส่หม้อ
<laughs> อีพ่อถูกมอง
ถึกมองอีพ่อ
เออๆ
มันบ่ค่อยถือเลยเนาะปลากับน้ำมันบก
น้ำบกมันบ่ถูก
ฝนบ่ตกเขาว่าฝนสิตก
มื้อใด
มื้อนี้
มื้อนี้
คือบ่เห็นตกว่าฮอเขาเดือนสิบสิตกคือบ่เห็นตกว่ะ
บ่ จักหน่อยมื้ออื่นสินำลงมาคักคักฝนนี่
มันบ่ตกเดือนสิบแดวแดะ
บ่
แดงเลยเนาะ
อืมเนี่ยเดือนสิบเอ็ดพุ่นบ่จ๊ะเดือนสิบเอ็ดเพ็งพุ่นบ่จ๊ะบัดนี้
มันสิแล้งเนาะ
อืม
แล้งก็ดีคือกันล่ะ
มันจังสิตก
บ่อยากให้น้ำท่วมข้าวนา กำลังงามเออ
น้ำท่วม
อ่ะ วันนี้พี่น้อง
ก็ถึงขั้นตอนสิลงมือผัดแล้วพี่น้อง
ลงมือผัดแล้ว
ก็ <coughs> มีไข่ ไข่ข้าวหอมใหญ่เนาะ แล้วก็แหนม แล้วก็น้ำมัน
แครอทแล้วก็แหนมเบิดเท่านี้บ่
อืม
โอ้
แล้วก็เครื่องปรุงหั้นแหละชูรสน้ำตาล น้ำปลาแม่น้ำปลาเฮาสิเบิดแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
อันนี้ปวดตัวนั้นอยู่ในตู้
ใส่น้ำมันลงไป
ใส่น้ำมันก่อนเนาะพี่น้อง
จะปาบ่เห็นหุ่งว่าเจ้าเปิดแสงบ่เออเพิ่มแสงนี่ตอนนี้บรรยากาศยามแลงเนาะแต่เป็นก็ทันได้ตกภูหรอก ยังเห็นอยู่บรรยากาศข้างนอก
ยังแจ้งอยู่เนาะ
เออบรรยากาศยังแจ้งอยู่ กินข้าวผัดแหนมบ่เคยกินจักเทื่อเดี๋ยวเอื้อยเพิ่นสิเฮ็ดให้กินพี่น้องเอ้ย
ใส่ไข่เพราะว่าหม้อมันร้อนไวเนาะมันบางหลาย
โอ้คือฮ้อนไวแท้วะใส่ไข่ก่อนเนาะ
อ่าไฟมันแห้งเด้
เราคือใส่ไข่ก่อนแนวนั้นเนาะ
ให้ไข่มันนั่นน่ะให้ไข่มันเป็นก้อนแล้วหั่นเด้
โอ้
แล้วมันก็สิบ่มันก็สิแซ่บกว่า
บ่
ใส่ไข่ทีหลัง
แม่เจ้าเฮ็ดแนวนี้อยู่บ่แม่อีแม่เลาใส่ไข่พร้อมกับข้าวเลยเนาะ
มันก็เละนะ
หรือว่าจะตีก่อนบ่แม่ไข่
โอ้ใช่ด้วย
ถอกใส่เลยพร้อมกับข้าวแต่เอื้อยเลาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
แม่ก็เคยผัดบ่
บ่เลาผัดซื่อซื่อนะใส่ไข่ซื่อซื่อนะผัดข้าวใส่ไข่
ผัดข้าวใส่ไข่ผัดข้าวใส่ไข่กับทอดไข่ก่อนมันจังไข่มันจังบ่ไปติดข้าวทอดไข่ให้มันสุก
อืมมีสูตรฝีมือเชฟพี่น้องเอ้ย
เจ็บยัง
เชฟวันกระทะเด็ก <laughs> เชฟวันกระทะเด็ก
เห็นอยู่บ่แม่เนาะ
เห็นอยู่พอละมั้งสุกแล้วมั้ง
เนาะสุกแล้วเราก็เอาข้าวลง
เออที่ว่าเจียวกระเทียมก่อนจั่งซั้นจั่งซี้
เสื้อมาบ่เห็นหัว
เออให้มันเห็นกับข้าว
เห็นกับข้าวเลย
ใกล้ๆก่อนเนาะจ้ะ
เอาเบิดบ่ข้าวนี่เบิดแล้วเนาะ
เออ
ย้านบ่พอไป
เอาไว้เฮ็ดหยัง
เอาข้าวลงบัดนี้ แล้วก็คน
คนเลยคนเลย
คนให้มันเข้ากับไข่หลังจากนั้นเราก็ปรุงบัดนี้เดี๋ยวเอาเครื่องปรุงก่อนแม่น้ำปลาเบิด
เออเบิดแล้วบ่
ปรุงเลย ปรุงเลย
น้ำปลาอีหยัง
เออ
ซื้ออยู่อันนั้นเนาะ
น้ำปลาหมึก
ตอนเราไปเนาะ
ซื้ออยู่ไส
อยู่
โอ้ แต่ข้าวเข้าไปพู้น
อยู่อีหยัง
แผ่นสิบหม้อ น้ำปลาหมึกเจ้าบ่แม่เอา
อันนี้ใส่นี่น้ำเนาะให้มันหอม
ซุก เออ น้ำอิหยังวะน้ำสุกี้
ใส่เนาะแต่มันสินัวบ่เนาะใส่
โอ้ย บ่แม่นเด้ แม็กกี้
นี่ใส่น้ำตาล
น้ำตาล เออ ใส่จั่งซั้นเนาะ
แล้วก็พอ
จะใส่จั่งซั้นบ่แม่
หม้อกูขวานค่ะ
เจ้าคั่วก่อน <laughs> เจ้าเฮ็ดถูกอยู่บ่เจ้าน่ะ สูตรฮะ
เอาก็เฮ็ดถูกแต่ว่าเฮ้ย
เฮ็ดถูกบ่
อืม
เขามันก็ซะมะพร้าวจนพูดนะ
เอาบ่ทันได้คนใส่กันเนาะ
บ่
โอ้
มันจะได้มันสิเป็นสีสีแดงนะ
ใส่น้ำปลาบัดนี้
โอ้ เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย
ใส่นี้
ใส่น้ำปลาแล้ว <coughs> บัดสูตรอีแม่แนวใดวะ
สูตรกูกับคน
คนน้ำตาลใส่กันก่อนเนาะ คั่วน้ำตาลก่อน
ใส่เบิดและน้ำมันหอยมันแหกูก็ใส่
โอ้
เออ <laughs> เขาบ่ได้ใส่น้ำมันหอยบ่
ของสูตร
โอ้ยบ่ได้คนเลยใหม่
สูตรโม่ โอ้ยใหม่
ไม่ไหม้นะ
ใส่แห้ง
ไฟมันแห้งโหดลงลงคน
แล้วก็ติดหม้อสูตรกู
เออ จั่งใด
ติดหม้อเขาก็มันก็บ่จะ
ผิดสูตรได้เด้เชฟเรานี่
แล้วก็เอาอันนี้ลูกเนาะนี่เพราะว่าถ้าเป็นหมูหั่นผัดหมูกับไข่ก่อนถ้าเป็นแหนมค่ะเอาแหนมลงทีหลัง
โอ้
มันอันนี้แหนมมันสุกอยู่แล้ว
เอามันสิใหม่แล้ว
ใส่แหนม แต่ว่าทาง ทางบ้านเราเขาเอิ้นส้มหมูเนาะ
อืมบ้านเราเอิ้นส้มหมูส้มห่อทางไทยเพิ่นเอิ้นแหนม
แม่น ส้มห่อ กล้องก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง
แหนมมันใส่หลายแฮ่งแซ่บ
มันก็สิบ่เห็นชัด
เอาหอมลงแล้วก็มันสุก
หอม แครอทกับหอมบัวบ่
งามเนาะ
อืม
แล้วคนไปเรื่อยๆคนจนมันสุก คนจนแล้วแต่เฮามักเนาะข่อยมักข้าวผัดที่แห้ง
อ๋อ
แห้งแล้วก็ผุจังซี่นะ
<laughs> อีแม่นั่งเบิ่ง <laughs> แต่ถ้าแบบสูตรอีแม่กับสูตรอันนี้บ่คือกันเนาะแม่
เอ้าเฮา
<laughs> อีแม่เฮ็ดแบบเรียบง่าย <laughs> เธอเฮ็ดถูกวิธีจักบ่ แต่ก็แซ่บคือเก่า
ก็เฮ็ดเข้มๆ <laughs> มันน้ำมันหมู
<laughs> เอา เอาน้ำมันหลายๆเหรอวะ
<laughs> เออมันน้ำมันอะไร
<laughs>
สุขสันต์มักให้แต่ปลาทอดให้กิน
เออ น้องสุขสันต์มายามใดโอ้ยมีแต่อีแม่แหล้วทอดนั่นแหละ
บ่ สุขสันต์มักเบิดใจ
เออผัดข้าวให้กินนั่นแหละ
บ่
อีแม่เลาผัดก็ยามสุขสันต์มาแหละ น้องสุขสันต์มา
อันบ่ สุขสันต์บ่มากก็บ่ผัดมันสุขสันต์มากจังผัดอีคนดาม
อืม สุขสันต์มักกิน
มันบ่มักกินแนวอื่น
อืม เห็นบ่ข้าวผัด
อืม
มันก็น่ากินคนไปเรื่อยๆ
น่ากินแล้วนะนี่
แนวนี้สุขสันต์มักแล้ว
ชิมเบิ่งค่ะ
ซีม ซีมเบิ่งแหม สิอร่อยอยู่บ่
คันมันจางเอาหยังเราก็ลงอีกบ่
น้ำปลา
น้ำปลา
แต่ว่ามันเฮาบ่ต้องปรุงหลายดอกเฮาไปเฮ็ดน้ำปลาอันนั้นดิน้ำปลาใส่
โอ้เฮ็ดแจ่วใส่มันเนาะใส่น้ำปลา
อืม ถ้าบ่มัก
อืม
เค็มก็ มันน้ำข้าวผัดมันต้องรสมาตรฐานคือบ่ต้องเค็มบ่ต้องเผ็ด บ่ต้องมีเค็มหลายหั้นนะมันกลางๆพอดีพอดี
อืมโอ้แปดนาทีเฮ็ด
บัดอยากกินเค็มก็เอาน้ำปลาพริกน้ำปลาใส่กับมะพริกนะ อยากกินเผ็ดแต่ก็หัวหอม
อืม
หอมแดงหอมมัน เป็นจะได้แซ่บอยู่บ่
กูก็จ้างหันนะ
จางอะไรอี
แซ่บอยู่แล้ว
จางก็ใส่อีกบ่
นิดนึง
โอ้ ข้าวผัดแหนม
เอามันสิไหมหมอ
เอาเอาไป แล้วละ
แล้วแหละ
อืม
อืมหน้าตาเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมมาแล้ว
อืม
อืม
ผัดให้น้องแป้งกินน้องแป้งยังติดใจ
<laughs> ติดใจวะ น้องแป้งติดใจเพิ่นว่า
แต่ว่าเป็นข้าวผัดหมูนี่
อืม
กินได้บัดนี้หนึ่งก็แม่นแล้วเรียบร้อย เก็บของ
เอาตัก
เสร็จ เรียบร้อยตักคนละจานบัดนี้ จะยิ้มอีหยัง
<coughs> เอายิ้มเพื่อเฮ็ดหน้าปกว่าซั่น
แล้วล่ะ ข้าวผัดจานใหญ่ กินก่อนเนาะกินก่อนผู้เดียวซีม จะกินบ่แม่
กินแล้วแท้ก็กินนำกัน
กินก่อน กินแล้วล่ะพี่น้อง พ่อแม่มากินละข้อยก็กินแล้วล่ะ ลืมอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะลืมรสดี <laughs> ตลก เฉพาะอีแม่เราจังว่าจืดแท้ๆลืมเฮาลืมใส่รสดี ข้อยลืมเนี่ยเดี๋ยวนี้จักเป็นจั่งใดสมองหลงๆลืมๆนี่ข้อยก็กินแล้วล่ะ น้อยๆก็กินแล้วล่ะ มาหอมแก้มก่อน มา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  อืมสวัสดีเนี่ยสวัสดี เอฟ ซี เนี่ย
สวัสดีพี่น้อง
พบกับไผ
เพิ่มเดือเด้อ
พบกับนิวเด้อนิวมาแต่ไส
มาแต่เฮือพี่น้อง
มาแต่เฮือนพี่น้อง
กือลือลือ
หอมหอมเอื่อยแน่หอมเอื่อยแน่ หอมอีกแน่เอ้ยหอมอีกแน่บาดนึง หอมมาดีเฮ้ยอาบน้ำมาบ่ดิ
หาคนเบิด
โอ้กินจนเบิดเลย โอ้ คุณ น้องนิ้วมากินจนเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เก่งแท้ว่า หนีแม่แล้วก็หนึ่งปลาเนาะ หนึ่งปลาใส่หม้อ เราก็กินสิกินต่อเนาะเราบ่อิ่มปานใดกินข้าวผัด โอ้เก่งน้องนิวกินจนเบิด หมักแห้ง กินแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ น้อย น้อง กินข้าวแล้วเบิดแล้วเนาะ ก็บ่มีหยังเฮ็ด น้อย บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ
บ๊ายบาย เมื่อยๆตอนเช้าแล้วพี่น้อง แก่มือใหม่ <laughs> ใส่รสดีแล้วเนาะบัดนี้แซ่บขึ้นกว่าเก่า แต่ว่า อันนี้เฮาสิ ไป เฮ็ดบุญเนาะ เอาลงวัด นี่ผัดเอาลงวัดพี่น้อง ทำทาน นี่แล้วเลยพี่น้อง กับข้าวผัดพริกน้ำปลาเนาะแล้วก็ส้มปลา ปลาแห้ง ลาบหมูแจ่ว แล้วก็ของหวานเนาะ นี่สิไปเฮ็ดบุญมื้อนี้ นี่งามบ่ข้าวผัดแหนมเนาะ แม่เราสิไปเฮ็ดบุญแก้มือใหม่ ลืมมื้อวานนี่ แต่ข้อยบ่ได้ลงเลยพี่น้องเพราะว่า ปะให้น้องกับแม่ลงเนาะ เฮ็ดเวียกบ้านนี่แหละอยู่เรือนนี่ แต่ก็สิเฮ็ดหมูกรอบต่อเนาะพี่น้องบัดนี้ เฮ็ดเมนูหมูกรอบ แล้วถ้าชมถ้าเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ บ๊ายบาย